อ่าครับ อ่าเรื่องต่อไปนะครับก็คือ การแบ่งส่วน ของเส้นตรงออกเป็น หลายๆส่วนนะครับเมื่อกี้เราแบ่งจุดกึ่งกลางไปแล้วนะครับทีนี้การแบ่งส่วนของเส้นตรงออกเป็นหลายๆส่วน อ่านิยามดูนิยามเลยนะครับนิยามคือ การหาจุดแบ่ง ส่วนของเส้นตรงนะครับ ก็คือแบ่งเป็น สองจุดหรือแบ่งออกเป็นหลายๆจุดก็คือ n ส่วนเท่ากันนะครับแบ่งออกเป็นส่ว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 นเท่ากัน โดยมีจุดแบ่งดังนี้นะครับ พิกัดจุดแบ่งก็คือให้ P ให้ P นะครับ จุดพิกัดจุดแบ่งของเรานี่คือ จุด P นี่นะครับ P คือ เอ็กซ์ อาร์ กับ วาย อาร์ พิกัด P เอ็กซ์ อาร์ เอ็กซ์ อาร์ เอ็กซ์ อาร์ ถ้าเราจะหา เอ็กซ์ อาร์ นะครับ เอ็กซ์ อาร์ คือ นี่คือ เอ็กซ์ อาร์ ของเรานะครับ เอ็กซ์ อาร์ ก็คือ เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ หนึ่ง ลบ R คูณด้วย เอ็กซ์ หนึ่ง ลบ เอ็กซ์ สอง ส่วน n นะครับ ถ้าจะหา วาย อาร์ ก็คือ วาย หนึ่ง ลบ R คูณ วาย หนึ่ง ลบ วาย สอง ส่วน n นะครับ n คืออะไร n คือจำนวนที่เราต้องการแบ่ง r คืออะไรครับ r คือจุด แบ่งที่เราจะแบ่งเป็นจุดที่หนึ่งจุดที่สองจุดที่สามจุดที่สี่ไปเรื่อยๆนะครับ ส่วน จุดสองจุดอยู่ใดๆก็อยู่ในอยู่ในระนาบของเรานะครับ ซึ่งเราจะแบ่ง เราจะแบ่งจุดออกเป็น ถ้าสมมติว่าเราจะแบ่งจุด เราจะแบ่งส่วนของเส้นตรงออกเป็น เราจะแบ่งส่วนของเส้นตรงออกเป็นสามส่วน เราจะมีจุดแบ่งสองจุด นะครับแบ่งส่วนของเส้นตรงออกเป็น ห้าส่วนเราก็จะมีจุดแบ่งอยู่สี่จุด ตัวอย่างง่ายสมมตินี่นะครับเส้นตรงส่วนของเส้นตรงปุ๊บต้องการแบ่งเป็นสามส่วนเท่ากันก็คือหนึ่ง สองมันก็จะมีจุดแบ่งก็จะมีจุดเกิดขึ้นสองจุดที่มาแบ่งเพื่อแบ่งส่วนของเส้นตรงของเราออกเป็น สามส่วนเท่ากันนี่คือหนึ่งสองสามอย่างเงี้ยครับ ถ้าเราต้องการ แบ่ง ส่วนของเส้นตรงของเราเป็นสี่ส่วนเท่ากัน มันก็จะมีหนึ่ง สอง สาม อ่าสี่อันนี้ก็คือส่วนที่หนึ่งส่วนที่สอง อย่างเงี้ยครับ อันเนี้ยหนึ่งจุดที่หนึ่งจุดที่สองจุดที่สามจุดที่สี่อย่างเงี้ยครับทีนี้จากจากนิยามของเรา R คืออะไร เอ็กซ์ อาร์ เนี่ยเนี่ยก็คือ เอ็กซ์ อาร์ ก็คือจุดที่หนึ่ง วาย อาร์ นะครับ ก็คือจุดที่หนึ่งก็แสดงว่าเป็น เอ็กซ์ หนึ่ง จุดที่สองจุดที่สามจุดที่สี่อย่างเงี้ยครับ นะครับ เพราะนั้นอ้าวถ้าเราจะแบ่งปุ๊บมันก็จะแบ่งได้เป็น จุดแบ่งของเราก็จะเป็น n ลบหนึ่งจุดนะครับอ่าดูตัวอย่างไปดูตัวอย่างนะครับไปดูตัวอย่าง อ่าไปดูตัวอย่างนะครับตัวอย่างสมมติว่า กำหนดพิกัดจุด A คือ ห้าสาม B คือ หนึ่งสอง สมมติว่า อ่าดูนะครับดูตัวอย่างสมมติว่าเราวาดรูป A คือวาดในระนาบ A คือหนึ่งสอง A คือหนึ่งสองนะครับถ้าวาดรูป กัดหนึ่งสอง B คือห้าสามสมมติว่าห้าสามอยู่นี้ A ตรงนี้ นะครับปุ๊บ เราต้องการแบ่งออกเป็นสามส่วนแสดงว่าจุดแบ่งเราจะมีกี่จุดจุดแบ่งเราก็จะมี สองจุด นะครับ สมมติว่าให้เป็น พี หนึ่ง กับ พี สอง พี หนึ่ง กับ พี สอง นะครับ เพราะนั้น เนี่ย เพราะฉะนั้นจุด P จุดที่หนึ่งนะครับจุด P จุดที่หนึ่ง จุด P จุดที่หนึ่งอ่ามาดูนะครับทีนี้จุด P จุดที่หนึ่งเนี่ยจุดที่หนึ่งแสดงว่า R ของเราเป็นเท่าไหร่ครับ แสดงว่าเนี่ยก็คือ เอ็กซ์ อาร์ R เป็นหนึ่ง จุดที่หนึ่งเนี่ยจุดที่หนึ่งแสดงว่า R ของเราเป็นหนึ่งนะครับ จุดที่หนึ่งแสดงว่า R เป็นหนึ่ง นะครับจุดที่หนึ่งคือ R เป็นหนึ่ง ก็จะเป็นพอเราจะหาจุด P จุดที่หนึ่งนะครับก็จะเป็น ค่าของ x ก็จะเป็น x หนึ่ง เท่ากับ x หนึ่ง ลบ r คูณด้วย x สอง ลบ x หนึ่ง ส่วนด้วย n เอาเข้าไปดูนะครับ x หนึ่ง ของเราคือห้า จากจุดพิกัดนะครับ จากพิกัดจุด A ของเราคือห้า สาม B ของเราคือหนึ่ง สอง เราก็ไปแทนนะครับ x ของเราก็คือ x หนึ่ง เท่ากับอันนี้คือจุดที่หนึ่งนะครับ x เท่ากับ x หนึ่ง ลบ r คูณด้วย x หนึ่งลบ x สองหาร n ก็แทนค่าเป็นห้าลบ r ของเราคือหนึ่งนะครับ คูณด้วยห้าลบหนึ่งส่วนสาม ก็เป็นสิบห้า ลบสี่ส่วนสามเท่ากับสิบเอ็ดส่วนสาม ส่วน y จุดแรกนะครับ y จุดแรกก็จะเป็น สาม นะครับ เพราะว่า y จุดพิกัด a ของเราก็คือห้า สามเพราะนั้น y เป็นสาม y ลบ r ของเราคือหนึ่งนะครับหนึ่งคูณสามลบสองส่วนสามก็เป็นแปดส่วนสามเพราะนั้นจุด p จุดแรกจุด p หนึ่งของเราก็คือจุดพิกัดจุดอะไรครับพิกัดจุดสิบเอ็ดส่วนสามแล้วก็แปดส่วน สามอ่าทีนี้ถ้าเราจะหาจุดที่สองล่ะครับ p จุดที่สองหา p จุดที่สองหาพร้อมกัน p จุดที่สอง นะครับ p จุดที่สองอ้าว x ของเราก็จะเท่ากับเท่าไหร่ครับ ห้าลบ สองคูณด้วย ห้าลบหนึ่งส่วนสาม ก็เท่ากับ อะไรครับ สิบห้าลบ แปด ส่วนสาม ก็เท่ากับ นี่คือ x จุดที่สองนะครับ เป็นเท่าไหร่สิบห้าลบแปดเป็นเจ็ดก็คือเจ็ดส่วนสามส่วน y จุดที่สองของเราคือเท่าไหร่ครับที่แบ่งออกมา y จุดที่สองคือ สามลบ สองคูณด้วย สามลบสองส่วนสามก็เท่ากับ เก้าลบ สองส่วนสามก็เป็น เจ็ดส่วนสาม เพราะนั้น p p สองของเรานี่คือ p หนึ่ง p สองของเรา ก็เท่ากับเท่าไหร่ครับ เจ็ดส่วนสามกับเจ็ดส่วนสาม เนี่ยครับคือการแบ่ง จุดออกเป็น คือการแบ่งส่วนของเส้นตรงออกเป็นส่วนเท่ากันมันก็จะได้จุดเพราะนั้นก็ใช้กรณีนี้ไปหา จุด เพื่อแบ่งส่วนของเส้นตรงออกเป็น เท่าเท่ากันได้นะครับ นะครับเจ็ดส่วนสาม ต่อมานะครับต่อมาเป็นการแบ่งอัตราส่วน แบ่งอัตราส่วนของ เส้นตรงนะครับแบ่งเป็นอัตราส่วนเท่ากันนะครับก็คือให้ ให้ p ของเราคือ x หนึ่ง y หนึ่ง p ของเราคือ x หนึ่ง y หนึ่ง p หนึ่งคือ x หนึ่ง y หนึ่ง p สองคือ x สอง y สอง เป็นจุดใดๆบนระนาบ นะครับ แล้วก็มี p คือ x y เป็นจุด x y เป็นจุดบนเส้นตรงของ p หนึ่ง กับ p สอง ถ้าเราต้องการแบ่งอัตราส่วน แบ่ง p หนึ่งเป็นอัตราส่วน เมื่อกี้เราแบ่งเราแบ่งส่วนของเส้นตรงเนี่ยเท่ากันใช่ไหมครับแต่กรณีนี้คือเราต้องการแบ่ง แต่ว่าเราต้องการแบ่งอัตราส่วนแบบสมมติว่า เรามีเส้นตรงนี้ ว่า ผมว่าเรามีเส้นตรงนี้ ปุ๊บ P P หนึ่ง P สองนะครับเมื่อกี้เราแบ่งส่วนเท่ากันแต่ตอนนี้ต้องการแบ่ง A อย่างเงี้ย สมมติว่าต้องการ P หนึ่ง A ต่อ A กับ P สองเท่ากับ สี่ต่อสามอย่างเงี้ยครับแสดงว่าตรงนี้ต้องเป็นกี่ส่วน สี่ส่วนตรงนี้ต้องเป็นสามส่วน ถ้าเรามัวแต่ไปแบ่ง ทีละจุดทีละจุดทีละจุดมันต้อง ทำทั้งหมด เจ็ดรอบ ก็เลยมีนิยามตัวที่จะมาช่วยแบ่งอัตราส่วนเนี่ยโดยตรงก็คือ ถ้าต้องการแบ่ง พี หนึ่ง P ต่อ พี หนึ่ง พี หนึ่ง พี สอง เป็น M ต่อ N นะครับ เราก็มี มีนิยามว่าถ้าจุดที่เราต้องการแบ่งนะครับก็จะเป็น x เท่ากับ m คูณด้วย x สองบวก n หนึ่งหารด้วย m บวก n y ก็คือ m คูณด้วย y สองบวก n คูณด้วย y หนึ่งส่วนด้วย m บวก n นะครับ ไม่ไม่พิสูจน์ให้ดูนะเอานี้ไปใช้เลยเดี๋ยวถ้าพิสูจน์เดี๋ยวเปิดเรียนเดี๋ยวพิสูจน์ให้ดู นะครับ เนี่ย เพราะนั้นเนี่ย ตรงนี้คือ p ใช่ไหมครับเนี่ยปุ๊บตรงนี้ต้องการแบ่งเป็น ตรงนี้คือ m ต่อ n อันนี้คือ m ส่วน ตรงนี้คือ n ส่วนใช่ไหมครับเพราะนั้นก็คือหาเพียงจุดเดียวเราไม่ต้องหาทุกจุด เราหาจุดเดียวออกมาแต่ว่ามันไม่ใช่จุดกึ่งกลางไงมันเป็นจุดที่แบ่งไม่แบ่งออกไปอีกด้านหนึ่ง ซึ่งถ้าแบ่งจุดกึ่งกลางปุ๊บอย่างเงี้ยเราก็ x หนึ่งบวก x สองหารสองได้เลย y หนึ่งบวก y สองหารสองแต่ถ้ากรณีเมื่อกี้เราแบ่งเป็นส่วนส่วนเท่ากันถามว่าอย่างนี้เราแบ่งเป็นส่วนส่วนเท่ากันได้ไหมได้แต่มันเสียเวลานะครับเขาก็เลยมีกรณีนี้ออกมาก็เลยจะหาจุดแบ่งจุดนี้ เพื่อให้แบ่งเป็นอัตราส่วนเท่ากันก็คือ m m คืออัตราส่วน อีกด้านหนึ่ง n ก็คืออัตราส่วนอีกด้านหนึ่ง ถ้ามองง่ายๆเราจะหา x ก็คือ m คูณ x หนึ่งบวก n คูณ x สองหารด้วย m บวก n ถ้าจะหาค่า y ก็คือเอา y มาคูณกับ m กับ n แล้วก็หารด้วย m บวก n ก็ง่ายๆนะครับจำง่ายๆอ่าดูตัวอย่างนะครับ ดูตัวอย่างอ่าพิสูจน์ไม่พิสูจน์ให้ดูนะครับ พิสูจน์เดี๋ยวเจอกันเปิดเรียน ตัวอย่างนะครับอ่าสมมติว่าจุด ให้ p x y เป็นจุดแบ่งส่วนของเส้นตรง จุดปลายของเส้นตรงคือสมมติว่าจุดปลายของเส้นตรงคือสามเจ็ดกับลบสามสี่ถ้าเราพูดถ้าวาดรูปออกมานะครับ ถ้าเขียนรูปดูจะเป็นแบบนี้ เอาคร่าวๆนะ ปึ๊บอย่างนี้แล้วกันนะนี่คือลบสามสี่ นี่คือ สามเจ็ดถูกไหมครับ เขาแบ่งอันนี้คือจุดอะไรครับนี่คือจุด P นี่คือจุด Q ของเรา เขาแบ่งอัตราส่วนออกเป็นจุด C ตรงไหนครับสองต่อสามแสดงว่านี้ สองแสดงว่าตรงนี้กี่ส่วน สองส่วนนี่คือจุด C นะตรงนี้คือ สามส่วน เนี่ยซึ่งซึ่ง ถ้าเรามองตรงนี้เราแบ่ง พี คิว ออกเป็นกี่ส่วนเท่ากันออกเป็นห้าส่วน แต่ถ้าเราหาโดยใช้ทีละจุดทีละจุดมันจะเสียเวลาเขาก็เลยใช้กรณีนี้เพราะนั้น m อันเนื่องเนื่องจากอัตราส่วนของเราคือสองส่วนสามก็ให้ m เท่ากับ ให้ m เท่ากับสอง n เท่ากับสามนะครับตรงนี้ x หนึ่งของเราคือเท่าไหร่ x หนึ่งของเราคือสาม y หนึ่งของเราคือเจ็ด x สองของเราคือลบสาม y สองของเราคือสี่ นะครับ ก็เพราะนั้น x ก็คือ ค่า x ก็คือ x ก็คือ m คูณด้วย x สองบวก n คูณด้วย x หนึ่งส่วนด้วย m บวก n ก็จะเป็นสองคูณลบสามบวกด้วยสามคูณสามส่วนด้วยสองบวกสามก็เป็นเท่ากับสามส่วนห้า อ้าวเราลองมาหา y ด้วยกัน y ของเราคือเท่ากับเท่าไหร่ m คูณ y สองบวก n คูณ y หนึ่งส่วนด้วยอะไร m บวก n เพราะนั้น y ของเราคือ y ของเราคือ m คือเท่าไหร่ m คือสอง y หนึ่งของเราคือ y หนึ่งของเราคือ y สองของเราคือเท่าไหร่ y สองคือสี่ บวก n ของเราคือสาม y หนึ่งของเราคือ เจ็ด m บวก n ก็คือเท่าไหร่ครับสองบวกห้า สองบวกสามเป็น สองบวกสามเป็นห้าเพราะนั้นก็เป็น แปด บวกยี่สิบเจ็ดได้บวกยี่สิบเอ็ดส่วนห้า ก็เท่ากับเท่าไหร่ครับยี่สิบเก้าส่วนห้า เพราะนั้นจุดที่แบ่ง พี คิว ออกเป็นอัตราส่วนสองต่อสามก็คือจุดสาม สามส่วนห้ากับจุด ยี่สิบเก้าส่วนห้านะครับ อ่ามีใครจะถามไหมครับทีนี้ ก็นักเรียนก็ลองไปทำดูนะครับนี่คือการแบ่งส่วนของ เส้นตรง ที่เป็นอัตราส่วนที่เท่าๆกันถ้าเราแบ่งครึ่งเราก็ x x หนึ่งบวก x สองหารสอง y หนึ่งบวก y สองหารสอง ถ้าเราแบ่งเป็นจุดๆก็ x หนึ่งลบ r คูณอะไรนะครับ แล้วก็มาแบ่งเป็นอัตราส่วน ที่อัตราส่วนที่มันต่างกันเพื่อไม่ให้หา วิธีการหาของเราเยอะหาหาเยอะครับก็หาเพียงจุดใดจุดหนึ่งก็ใช้กรณีนี้เพราะนั้นมันจะมีในการแบ่งส่วนของเส้นตรงมันจะมี ทั้งหมด สามกรณีกรณีที่หนึ่งก็คือแบ่งครึ่ง กรณีที่สองก็คือ แบ่งเป็น ส่วน ก็คือแบ่งทีละจุดหาทีละจุดทีละจุดที่เท่าๆกันที่สามก็คือถ้าเราต้องการเพียงจุดเดียวเพื่อแบ่งอัตราส่วน ของเส้นตรงที่มันเป็นอัตราส่วนที่ต่างกันแล้วก็มาใช้กรณีที่สามนะครับนักเรียนก็ลองไปทำดูนะครับ